ร้านอาหารนะครับที่มา ให้บริการประชาชนนะครับที่มากราบไหว้นะครับผมเลือกหาซื้อรับประทานได้นะครับแล้วก็จะมีข้างในก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับ ในนู้นนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไป นี่ก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ก็จะมีอยู่สองฝั่งของซุ้มประตูนะครับ ข้างในก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับ ในนู้นนะครับผม ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ที่วัดหลวงปู่ศิลานะครับแต่วันนี้ บุญไม่มีนะครับบุญไม่มีหลวงปู่ไม่อยู่ที่วัดนะครับของฝากนะครับ ข้างทางก็จะมี ข้างในก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับ ในนู้นนะครับผม ครับ ชมบารมีของหลวงปู่ท่านนะครับผม ชมบารมีของหลวงปู่ท่านนะครับผม ตอนนี้ก็ที่วัดกำลังเข้ามาทางเข้าก็จะเจอเลยนะครับผม ของใหญ่ ป้ายอยู่ตรงนี้นะครับผม ใครที่ไม่ได้เตรียมเงินสดมามีตู้ เอ ที เอ็ม ให้กด เลยนะครับผม ป้ายอยู่ตรงนี้นะครับผม ใครที่ไม่ได้เตรียมเงินสดมามีตู้ เอ ที เอ็ม ให้กด เลยนะครับผม ข้างในก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับ ในนู้นนะครับผม ครับหลวงปู่ไปกิจนิมนต์ข้างนอกนะครับถามพี่เขาบอกว่าจะกลับมาตอนเย็นนะครับผมไม่เป็นไรครับมาก็มากราบไหว้ รูปปั้นของท่านนะครับผม เดี๋ยววันหลังมา สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ที่วัดหลวงปู่ศิลานะครับแต่วันนี้ บุญไม่มีนะครับบุญไม่มีหลวงปู่ไม่อยู่ที่วัดนะครับครับนี่ก็เป็น ฟ้องใหญ่นะครับฟ้องใหญ่ ใหญ่มากๆนะครับผม นี่ครับ อันนี้เดินใหม่ครับเผื่อมีบุญได้กราบอ่าองค์องค์ท่านจริงๆนะครับผม เดี๋ยวไปชมเลยครับไปชมที่วัดกันเลยนะครับผม หลังสร้างซุ้มประตูใหม่นะครับซุ้มประตู ที่กำลังก่อสร้างนะครับใครที่มีจิตศรัทธาก็มาร่วมกันนะครับมาร่วมกันสร้าง ซุ้มประตูมากๆนะครับขอให้ทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสำเร็จนะครับโชคดีโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับผมขอให้บารมีหลวงปู่นะครับช่วยคุ้มครองทุกๆท่าน เดี๋ยวเราไป นี่ก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ก็จะมีอยู่สองฝั่งของซุ้มประตูนะครับผม ทำบุญร่วมกับหลวงปู่นะครับ นี่ครับ ป้ายอยู่ตรงนี้นะครับผม ใครที่ไม่ได้เตรียมเงินสดมามีตู้ เอ ที เอ็ม ให้กด เลยนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็สร้าง เคหสถานในวัดได้นะครับผมข้างในก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับ ในนู้นนะครับผม นะครับ ข้างในก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับ ในนู้นนะครับผม นะครับหลวงปู่ไปกิจนิมนต์ข้างนอกนะครับถามพี่เขาบอกว่าจะกลับมาตอนเย็นนะครับผมไม่เป็นไรครับมาก็มากราบไหว้อ่ารูปปั้นของท่านนะครับผม เดี๋ยววันหลังมาอ่า จงมีแต่ความสุขนะครับสวัสดีครับ เข้ามาทางเข้าก็จะเจอเลยนะครับผม ของใหญ่ มีอ่าวัตถุมงคลนะครับบางร้านก็จะมีวัตถุมงคลนะครับให้ปล่อย ตอนนี้ก็ที่วัดกำลัง วัตถุมงคลนะครับบางร้านก็จะมีวัตถุมงคลนะครับให้ปล่อย นะครับช่างก็กำลังทาสีนะครับ ข้างบนก็ครับนี่ก็เป็น ฟ้องใหญ่นะครับฟ้องใหญ่ ใหญ่มากๆนะครับผม นี่ครับ อันนี้เดินผม ทำบุญร่วมกับหลวงปู่นะครับ นี่ครับ หลวงปู่ไม่อยู่นะครับก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธานะครับแวะเวียนเข้ามา นะครับช่างก็กำลังทาสีนะครับ ข้างบนก็จะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ที่วัดหลวงปู่ศิลานะครับแต่วันนี้ บุญไม่มีนะครับบุญไม่มีหลวงปู่ไม่อยู่ที่วัดนะครับหลวงปู่ไม่อยู่นะครับก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธานะครับแวะเวียนเข้ามานะครับผมแล้วก็สร้าง เคหสถานในวัดได้นะครับป้ายอยู่ตรงนี้นะครับผม ใครที่ไม่ได้เตรียมเงินสดมามีตู้ เอ ที เอ็ม ให้กด เลยนะครับผม นี่ ตอนนี้ก็ที่วัดกำลัง หลวงปู่ไปกิจนิมนต์ข้างนอกนะครับ ถามพี่เขาบอกว่าจะกลับมาตอนเย็นนะครับผมไม่เป็นไรครับมาก็มากราบไหว้ รูปปั้นของท่านนะครับผมเดี๋ยววันหลังมาหลวงปู่ไปกิจนิมนต์ข้างนอกนะครับถามพี่เขาบอกว่าจะกลับมาตอนเย็นนะครับผมไม่เป็นไรครับมาก็มากราบไหว้ รูปปั้นของท่านนะครับผมเดี๋ยววันหลังมา เดี๋ยวเราก็จะไปกราบ รูปปั้นหลวงปู่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม อยู่ข้างนอกนะครับครับนี่ก็เป็น ฟ้องใหญ่นะครับฟ้องใหญ่ ใหญ่มากๆนะครับผม นี่ครับ อันนี้เดินมากๆนะครับขอให้ทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสำเร็จนะครับโชคดีโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับผมขอให้บารมีหลวงปู่นะครับช่วยคุ้มครองทุกๆท่านของฝากนะครับ ข้างทางก็จะมีหลวงปู่ไปกิจนิมนต์ข้างนอกนะครับถามพี่เขาบอกว่าจะกลับมาตอนเย็นนะครับผมไม่เป็นไรครับมาก็มากราบไหว้ รูปปั้นของท่านนะครับผมเดี๋ยววันหลังมา ชมบารมีของหลวงปู่ท่านนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปกราบ รูปปั้นหลวงปู่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม อยู่ข้างนอกนะครับ จงมีแต่ความสุขนะครับสวัสดีครับ ร้านอาหารนะครับที่มา ให้บริการประชาชนนะครับที่มากราบไหว้นะครับผมเลือกหาซื้อรับประทานได้นะครับแล้วก็จะมี จงมีแต่ความสุขนะครับสวัสดีครับ มากๆนะครับขอให้ทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสำเร็จนะครับโชคดีโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับผมขอให้บารมีหลวงปู่นะครับช่วยคุ้มครองทุกๆท่านหลวงปู่ไปกิจนิมนต์ข้างนอกนะครับถามพี่เขาบอกว่าจะกลับมาตอนเย็นนะครับผมไม่เป็นไรครับมาก็มากราบไหว้ รูปปั้นของท่านนะครับผมเดี๋ยววันหลังมาของฝากนะครับ ข้างทางก็จะมีหลวงปู่ไปกิจนิมนต์ข้างนอกนะครับถามพี่เขาบอกว่าจะกลับมาตอนเย็นนะครับผมไม่เป็นไรครับมาก็มากราบไหว้ รูปปั้นของท่านนะครับผมเดี๋ยววันหลังมา เช่าบูชานะครับผม ตอนนี้ก็ที่วัดกำลังของฝากนะครับ ข้างทางก็จะมีถ้าเป็นพญานาคนะครับผม นี่ครับ เป็นพญานาคเลื้อยพันขอบประตูขึ้นไปนะครับสวยงามนะครับ มี วัตถุมงคลนะครับบางร้านก็จะมีวัตถุมงคลนะครับให้ปล่อยใหม่ครับเผื่อมีบุญได้กราบอ่าองค์องค์ท่านจริงๆนะครับผม เดี๋ยวไปชมเลยครับไปชมที่วัดกันเลยนะครับผม